และเป็นผู้ที่เชิญสิงโตครับผมและเป็นใครเป็นเสียไม่ได้ครับ อาจารย์พลลูกธนบุรีครับและก็ คุณอำนวยอริยนนท์หรือว่าอาจารย์โกบอ เอกเรียกสองพันสูงสามครับและอาจารย์หลวงลูกธนบุรี มือกลองโดยใครครับ คุณเก่งนะครับนะ สิงโตมันต้องอย่างนี้ครับแต่ทอดหัวด้วย ครับเหลืองดำสวยสดงดงามไม่จับไม่ดำ ตกตกเปียกทั้งรองเท้า ตบมือดิครับรออะไร เฮ้เฮ้เฮ้ยืนหน้าขา ยืนหน้าขา ไอ้หนูอย่าเพิ่งมาลูกใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง รับหัวนะ นี่นะ สองตกหน้าขานะครับ อ่าเขาเรียกว่าสามชั้นสวม นะครับแล้วก็ขอบที่ละคน นี่เป็นมรดกนะครับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่เก่าก่อนนะครับในแนวความคิดของอาจารย์พลลูกธนบุรีขอบคุณพี่แหลมโกบะขอบคุณครับอาจารย์พลลูกธนบุรีและคุณทุกท่านด้วยเช่นกันขอบคุณอาจารย์ลีลูกเจ้าพระยานะครับนะขอบคุณคุณเล็กเจ้าพระยาหรือว่าอาจารย์เล็กลูกเจ้าพระยาครับผมขอขอบคุณทุกทุกท่าน และก็ขออภัยสำหรับร้านแก้วขนมไก่นะครับครับผมอาจจะเสียงดังไปบ้างขอกราบประทานอภัยนะครับลูกหลานฝั่งธนบุรีบ้านเราฟังก่อนคู่ครับในนามของ ลูกเจ้าพ่อ นะครับ ขอบคุณพระที่นี้ด้วยนะครับสำหรับน้องเกี้ยวครับผมฟังก่อนจบครับเป็นสุภาพสตรีหนึ่งเดียวในประเทศไทย จอ ครับ จอ จอ ของอารัญญาเราได้ไหมครับ และตามติดมาด้วยครับผมลูกธนบุรี มือกลองจากอูกันดา ครับสามชั้นยกขานะครับซ้ายหาง นี่นะครับหนึ่งในตำนานของสิงโตบางแดง ครับ ลูกธนบุรีครับโดยการนำของอาจารย์พลครับผมลูกธนบุรีครับ สามชั้นถือหัวครับสาวแล้วครับเสื้อขาวกางเกงดำผ้าคาดแดง ครับ ครับสามชั้น
ชื่นชอบผลงานตบมือกันได้นะครับนะเป็นกำลังแรงใจให้กับนักแสดง ทุกทุกทีมงานนะครับนะไม่ว่าจะเป็นลูกเจ้าพ่อเขาตกลูกเจ้าพ่อธงชัยลูกหลวงพ่อโอภาสี
ลูกพ่อพายบาง
ลูกพ่อไผ่บางทรงฤทธิ์
และสังเกต
ลูก สิงโตมังกรหยกและ
ลูก ธนบุรี
ธนบุรี
และสังเกต
พอมาแล้วปิดท้าย
ใส่รองเท้าด้วยนะไม่ถอดรองเท้าด้วย นะครับนี่คือเสน่ห์ของสิงโตพื้นครับนะ ครับแล้วนี่ ลูกธนบุรีครับ อันนี้ครับกีฬานะครับนะ ขบวนเราก็ยังดำเนินเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวมาถึงทางด้านนี้ครับแสดงโชว์อยู่ ลูกธนบุรีครับคุณอำนวยอริยนนท์หรือว่าคุณแดงกบ อาจารย์พลลูกธนบุรีหรือว่าอาจารย์พลนะครับนะความครับคุณหลวงลูกธนบุรี และผู้นำทีมงานครับอีกมากมายทั้งหลายทุก จากสองหัวเป็นสามหัวสามหางครับนะแล้วการเดินนั้นระยะทางที่ว่าคงจะน่าจะไกลแน่นอน ระวังหัวด้านบนด้วยนะ ดูไม่ถึงก็บอลดูไม่ถึงไม่เป็นไร ไม่ถึงไปเลย เดินมาบอลเดินมา สูงสุดได้เส้นนี้สูงสุดได้เลย จับตัวนะครับนี่
กลับตัวอีกหนึ่งครั้งครับ ระวังรถด้วยนะครับนะ
ครับสิงโตครับประจำแปลงไว้ด้วยครับเดี๋ยวจะเจอเจ้า เข้าฝานะครับนะ ขอให้ดู รอคุณแขครับประจำตำแหน่งไว้ด้วยนะครับนะ และนี่คือลูกธนบุรีครับ นะ ลูกธนบุรีนะครับนะ สามตัวสามหัวสวยสดงดงามนะครับ เสียงปรบมือลูกธนบุรีด้วย และปรบมือให้ทุกๆทีมงานนะครับนะ การแสดงของเรายังไม่สิ้นสุดนะครับให้นักแสดงได้พักผ่อนอิริยาบถเลยครับ คณะละหนึ่งไม้ หรือคณะละหนึ่งลีลาการแสดงนะครับนะ กลับและในขณะนี้ทีมงานของลูกธนบุรี